ออนไลน์
15 วินาทีนี่สดเลยนะน้องนะ เราเดี๋ยวเรากำหนดเสียงใหม่กันนะ นี่แต่ อ๋อเนี่ยเสียงใหม่มาแล้ว ทดสอบ1 2 3อ๋อ ต้องไปกำหนดเสียงใหม่ว่าไม่มาจากทางไหน
เจอไหม
ครับ อีกอะไรไหม
มันดีเลย์นิดหน่อยธรรมดา
ผม คือจริงๆเรากำหนดได้ว่าเสียงมันมาจากไมค์ตัวไหนหรือ อ๋อนี่ยังไม่เสียบไมค์แต่เราเสียบไมค์ตัวนี้ก็เรากำหนดเสียงให้มาจากไมค์ตัวนี้กัน โอเคไหมอันนี้มันเป็นทางเทคนิคแต่พี่เห็นมองว่าเนี่ยมันไม่ยาก ในปัจจุบัน แปลว่าปีศาจนี้สามารถจะรายงานว่ามีอะไรไม่ที่น่าอ่าน
อืม
เป็นรายวันให้คนติดตามได้
อืม
ซอสหรือว่าสิ่งที่ปีศาจมีเนี่ยคนน่าติดตาม นี่คือสิ่งที่แต่ว่าคน
อืม
ตลาดคืออยู่ที่ Facebook ตัวกับตัวเชื่อม
เดี๋ยวผมก็ต้องไปสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็ทำให้มัน
ไหม
ลิงก์กับ ได้เชื่อมกับเว็บที่ว่าบริษัทมีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วแรกนะในหน้าเพจนะ ปีศาจเลยนะที่มันเนื้อลงไปนะตอนนี้นะ 92.5 เลยนะไวนะ แล้วกับถ้าคนเข้ามาที่นี้หรือว่าเข้าไปในหน้าของโฟกัส
อืม อืม
สามารถตั้งให้มันกดชมวิดีโอเรากดตรงนี้ลิงก์กับตัวนี้ได้เนาะ เราตั้ง URL เนี้ย อยู่ตรง URL ช่องเราเนี่ยกดไปทีเดียวครับมันจะกับออกไปที่ช่องของนี่ปีทดลองที่92.5นะ
อืม อืม
ปุ๊บมันก็จะวิ่งไปที่ช่อง92.5เห็นไหมครับแล้วก็เราสามารถกดแลรายการสด อันนี้ง่ายง่ายว่าไหม เอาง่ายเลยเนาะ ข่าวโฟกัสรายวันนี่แหละครับโฟกัสมีรายปัก
อืม
แต่ถ้าเกิดออนแอร์ออนไลน์เราฟังได้รายวัน แต่อย่ายาวนะเอ็นหลังจากเอ็นไหมไม่เกิน นาทีกับ30 วิพอสวยปีแรงประเด็นไหน แต่ก็ยังพอแยกคนเองเสาร์นี้ครับที่ แรมเซเว่นทุกสาขา
อืม
โฟกัส
ซึ่งตรงนี้เราต้องไปทำเพื่อครับขั้นตอนที่ว่าพอเข้าเพจ ของโฟกัสสมมติเขียนโฟกัสขึ้นมาแล้วปั๊บพอเข้าสมัคร สมาชิกมันเมื่อกี้พอมันจะลิงก์ไปตรงนั้นแล้วก็ ขั้นตอนตรงนั้นต้องทำเพื่อ
คือตัวเนี้ยสิ่งที่น้องไปต้องไปทำคือทำให้คล้ายๆกับเป็น 365 365มันจะอยู่ในนี้เองไหมเว็บเพจ
ครับตรงนี้ครับ
.365.net ต้องไปหาวิธีการหรือไปศึกษากับอาจารย์ว่าอาจารย์นี่ครับตัวนี้ก็เขียนกันไปไหม เพื่อให้เชื่อมกับหน้า Facebook ของโฟกัส มันจะดึงซอสโฟกัสมาได้
แล้วถ้าเราเอาเว็บของโฟกัสที่มีอยู่แล้วให้มันลิงก์เข้าไปได้ไหม
วันนี้คุณไม่ได้เว็บนะ
อ๋อ
เว็บไวดังไทย
คนไม่แลกเว็บ
แต่อ๋อเมื่อเดียวเมื่อกี้นั้นก็ไม่ได้เรียกเว็บใช่ไหมครับคน
ก็เรียกตัวเชื่อม
เชื่อม
ครับ คนไม่
ต้องเปลี่ยน
เว็บคือหลังบ้านนะ
ครับคนไม่แลเว็บ
ต้องเปลี่ยนหัวข้อโปรเจกต์
แล้วแต่ไปปรึกษาอาจารย์เลยว่าเนี่ยผมไปปรึกษามาได้แนวไปเนี่ยอาจารย์ว่าคือ อาจารย์เล่นด้วยไหม ถ้าไปหนังเขียนแอปอยู่ปะเนี่ยครับ คือเขียนแอปเขียนได้เลยอย่างที่บอกอ่ะนี่ เขียนแอปอ๋อปีหลบปียอมหลบแล้ว ไอ้บิวแอปอ่ะบิวแอปออนไลน์เคยได้ไหม
อืม
สร้างได้เลย ไอ้ ลูกน้องพี่ท่านเขาก็ไอ้อะไร
กอบอะกอบ
ไอ้ก๊อฟก็ชำนาญไอ้ก๊อฟ
กอบจำนานเลย
ไอ้ พิมพ์ซ่าไอ้ก๊อฟเลยก๊อฟชำนาญตีแตกมาเลยแต่ก๊อฟบอกยอมเพราะว่าผมนี่มันมาพี่พิมพ์ซ่า
อืม อืม
มันไปเขียนให้ตายปื้อครับได้แต่ Android iOS ไม่ได้
อืมอืม
พอจะไปฝาก iOS ไปติดตั้ง iOS เสียเบียร์เกือบหมื่น ขณะที่โซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้มันมีให้เราช่องทางจ่ายฟรีเราใช้เราต้องเสียเบียร์ทำไรเนาะ
อืม อืม ถึงมีประสิทธิภาพแล้ว
อ๋อมีประสิทธิภาพลาเขาถึงหมด ถ้าเราทำปนี้ออกได้นะไม่ว่าจะเป็นทาง อยู่เครื่องระบบไหนก็ตามรับ YouTube ได้หมด เครื่องระบบไหนก็ตามลางไป Facebook มีไหม แต่ทำไปเขามีสมาชิก Facebook แล้วก็แตะสมัครโฟกัสเมื่อไหร่กัน
อืม
พอสมัครโฟกัสแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาก็คือ ติดตามสาระข่าวโฟกัส ฉบับย่อ
อืม
ตัวที่น่าสนใจที่น่าแรกก็คือกล้อง SMM TV
อืม
ลองโหลด SMM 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 ออนไลน์ SMM มันอยู่ในขายกล้องสยามกีฬา
อ๋อ SMM อืม
ครับ กล้องกีฬา
เออนี่ work มากนะเดี๋ยวนี้
เพราะว่ากล้องเขามีข่าวสดในเรื่องของกีฬา
อืม
อัปเดต
ซึ่งเดี๋ยวนี้คนสนใจกีฬามา
ครับ
แค่
SMM
ซิโก้คนเดียวนี่ก็
ค่ายได้เลย
ทำให้วงการบ้านเรานะ
ครับ
นี่ ต้องเชียร์ไอ้พี่ก้อยมาเป็นนายกสมาคมเลยโอ้ย <laughs> ไม่รู้ถ้าเรามีติดโหวตนะ
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะสร้างเนี่ย SMMTV ของเขาสุดยอด
เห็นไหมเขาจะเป็นช่วงสั้นๆปะเนี่ย
สโมสรเชียงใหม่ FC ถือฤกษ์ดีทำบุญสนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา เพื่อเรียกขวัญกำลังใจก่อนลุยเกมลีก
ลองโหลดแอปของ
เนี่ยที่อยากให้นักข่าวทำแค่นี้
SMM ได้
ผู้จัดการทีม
สั้นๆ
ตาม
1 นาทีมันกูใหญ่กว่า
ใช่เลยน้อง
กดดันต่างจากเจ้าบ้าน
ติดตามรายละเอียดที่น้องวิวครับฉบับ365วางแผนวันพุธ
ตอบตาย
สุธีแป้นน้อยผู้จัดการทั่วไปสโมสร
จบเลย
นี่เปลี่ยนข้าวเลยวะใช่ไหมข้าวเหลือ1 นาที1 นาที
ไม่เกินต้องห้ามไม่เกิน
แต่รวมทั้งหมดแล้วไม่เกิน5 นาทีต่อหนึ่งการข้าวประจำวันนะสรุปข้าวประจำวัน
นิรักโจสิทธิ์คุณครูสโมสรบางกอก
เหมือนไอ้
บาง
สองสามมันทำ180 วินาทีอะ
ครับ
ที่ระยองสุดสัปดาห์นี้
สองสามมันทำ
ถึงตัวนี้นะน้องนะลูกมันพ้นตัวไหน
อืม
ก็ตาม
ถ้าส่งไปทาง YouTube เราส่งค่าขึ้นเป็นของเราแต่ค่ากระจายเป็นของ
อืม
YouTube ครับ
อืม
ถ้าเราไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เช่านู่นเช่านี้เช่าช่องอยู่ช่องเองนะ
ไม่เกิน
เปือนเล่ ร้อยต้องร้อยคนอืดแล้ว
อืมอืม
แต่ YouTube นี่มันปรับเองถ้าสัญญาณเน็ตออนมันจะไปปรับที่รอยที่ดีขึ้นมามันปรับไปถึง36ไอ้ 360
อืม อืม
360น้องคุมชัดเปี้ยเลยนะ มือถือ360เปี้ยเลยแต่ถ้า HD ถ้าความคมชัดหรือความแรงของเน็ต
อ่า
1080
HD มันก็ขึ้น1080ได้โต เห็นไหม เห็นชัดขึ้นไหม ถ้ายุคเถอะน้อง อย่าคิดไปนับนึงเลย
อืม
เร่งถือกับอาจารย์ให้เข้าใจว่าอาจารย์ผมไปเลยมาตรงนี้แล้ว ส่วนผู้เป็นชำนาญการในวงการทำโปรแกรมทำสื่อ ย่อมเลยที่จะต้องเอาข้องเผื่อนที่ทำดีไว้แล้วประยุกต์ หนึ่ง
คือครูใหญ่ก็ทำแอปมาก่อนแล้วก็แรงได้จัด เหมือนปีถึงบ้านน้องมาคุยว่าเลย
แอปครูใหญ่ออนไลน์มีน้องไปเล่นในนี้
เออ
น้องลดเลยแต่ครูใหญ่ออนไลน์แต่พอเราร่วมเราต้องร่วมเราต้องกระสู้ตรง
เมื่อว่าเราต้องลงทุนประชาสัมพันธ์นะ
ประชาสัมพันธ์แอปของเราลาเลยทำเลยเนาะ
เราสร้างบ้านหลังไม่ถึงต้องอ้าคนมาเข้าบ้าน
ใช่
เหนื่อยตรงนั้นนะครับ
ครับ
แต่ YouTube เนี่ยบ้านมันมีอยู่แล้ว
ผมนั่นนะผมยัง ขาดใจกับไอ้ตรงนั้นแหละว่าเราต้องไปทำ
ตรงนี้เลยนะ
<laughs> แต่ว่าตรงอื่นผมเข้าใจหมดแล้วแต่ว่าโอเคตรงนี้ยัง
น้องไปศึกษาการเขียนนี้ไอ้365.net นี่
มันยากไหมครับในการเขียนตรงนี้
หรือไม่อันครูใหญ่รบกวนข้อเบอร์พีโอให้ถึงใครน้องก็มาหาพีโออีกทีดีไหมในเชิงลึกหรือว่าใครที่จะซ่อนตรงนี้ได้
อันเนี้ยผม
ตรงนี้
ขาดใจกับตรงนี้ <laughs> ว่าต้อง
ว่าเขาเขียนโดยท่านแบบไหนใช่ไหม
ครับมันใช้ภาษา
และ
HTML
เข้าใจไหม
นี่โค้ดผม
ใช้
ไม่เข้าใจกัน
ใช้ภาษาอะไรเงี้ยครับไอ้ HTML
พี่ก็ไม่รู้
ถ้ามันตอบอะไรก็ได้
ถามคนที่รู้
อืม
ถามว่าใครมั้งลองไปหาอาจารย์เลยว่าอาจารย์ครับ
ต้องอาจารย์บอกโค้ด
อืม
แอปประยุกต์แบบนี้
โอ้อันนี้
เออน้องเอาตรงนี้ไปถามอาจารย์
มันต้องเฉพาะด้านนั่นนี่
นะ
ใช่
โทรถามอาจารย์ว่าเนี่ยมาปรึกษาผู้ใหญ่เห็นตรงนี้เราอาจารย์แนะนำว่าตรงนี้ใครช่วยเราได้
เขาบอกว่า คือเขียนปือก็คือเขียนแอป ในเว็บเพจเนี่ยให้มารองรับการเชื่อมการสมัครสมาชิกโดยง่าย
อืมอืม
คือเอาสมาชิกความหมายก็คือ คนที่มีทุกใจ Facebook ก็รับได้จากโฟกัสแต่ทำเพื่อให้รับแบบนี้กันหน่อยไหมรับแบบเป็นสมาชิกโดยเขารู้ว่าเขาสมัคร
อืม
เมื่อกี้เห็นไหม365นี้มีการสมัครนะจะอยู่ๆก็ จะอยู่ๆพิมพ์365จะไม่มีข้อมูลได้เลยแต่พอ365ปั๊บคุณต้องมีหน้าเพจ นะสมัครใช้งาน เราทำจากหน้าเพจขึ้นมาได้แต่ว่าพอสมัครใช้งานปั๊บมันจะลิงก์ไปที่ เว็บตัวเนี้ย Get ไงนะ Get Page 365
ขอโทษนะครับ
ได้
แต่
เห็นไหมก็เขียนแบบ เหมือนกับมีแอปอะไรที่พัฒนาจาก นี่ก็ source code นั่นแหละ
อืม
ครับแต่ว่าเนี่ยธรรมดาเนี่ยอาจารย์กับเนี่ยผมทำเอง พอกดปั๊บมาที่โฟกัสเลย พอกดก็กดนะสมัครรับโฟกัส มันจะได้จัดเลยน้อง เห็นไหม สมัครใช้งาน
มี 3 6 อานี่เขาจะขาย
เขาจะมารองรับกับคนที่ทำหน้าเพจหน้าแฟนเพจ เขาจะมารองรับเรื่องของ หน้าคนที่ขายของ มันสามารถ manage ได้ว่าคุณขายไปแล้วมีคนมาตอบกี่คนคือวันนี้เราสร้างร้านไว้น้อง น้องเลยนะเราสร้างร้านไว้เผื่อขายของ มีร้านเราขายของเราร้านเอาร้านช่อมกันแหละกลาง ออนไลน์ เราสร้างร้านเปิดขายของเราต้องมานั่งเปิดแลทุกวันว่าใครมาตอบเราข้อความมาฝากอ้างเขาก็เรา แต่พอใช้365มาบริหารจัดการ เลยนะ พอใช้365มาบริหารจัดการเนี่ยปั๊บ เริ่มใช้เลย สมัครใช้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่ง เชื่อมปุ๊บ นี่ครับตลาดกลางมันจะบอกว่ามีคนมาโพสต์มาคุยกันทราบเนี่ย ปุ๊บปุ๊บบอกเข้าไปหน้าร้านนี่คือเข้าไปส่วนจัดการนี่แหละส่วนจัดการเห็นไหมมันจะสร้างให้เราเป็นซับ และมีคนรู้ ให้เราเป็นซับเพื่อมีเน็ต แล้วก็มีสวัสดีน้องช่วยพิมพ์นี่ คุณสามารถดู
แต่ว่า ผมว่า ถ้าไปเริ่มศึกษาไหมอันนี้ง่ายว่าเขียนแอปเยอะ
ไอ้เนี่ย
เอาน้อง
พอไอ้แบบแล้วนะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการประยุกต์เนาะที่ยังจะอ๋อไอ้เจ้า อันนี้คน ที่ แต่มันก็ยังไม่เคยทำแอปเชิงประยุกต์มันทำแอปเชิงสร้างเหมือนกัน building เหมือนกัน ไม่แนะนำว่าไอ้คนนี้ คือมันจะเนี่ยไหมมันจะบอกว่าอะไรเดียวว่าใครสร้างมาใครทำซึ่ง คือเราไม่ใช่ว่าทำแอป เพื่อให้โฟกัสบริหารจัดการได้ง่าย ถ้าใครมาตอบใครมาโต้ตอบเนี่ยจะได้โต้ตอบเขาได้ง่าย สร้างแอปบริหารจัดการให้โฟกัสประมาณนั้นนะ ประมาณนี้สร้างแอปเพื่อบริหารจัดการองค์กรสื่อ
อืม
ประยุกต์นะประมาณนี้ คือประยุกต์ว่าสมาชิกของโฟกัสมีอยู่แล้วโฟกัสก็พิมพ์ในนี้ โฟกัสภาคใต้ได้ใช่ไหม
อืม
FO
เนี่ยแต่เดี๋ยวพอปั๊บนี่ผมต้องเปลี่ยนหัวข้อโปรเจกต์ ซึ่งหัวข้อโปรเจกต์เดิมก็คือจะเป็นหัวข้อว่า
เก็ตใช่ไหม
แอปพลิเคชัน หนังสือพิมพ์ออนไลน์ภาคใต้โฟกัส
ก็ต้องเปลี่ยนบอกอาจารย์บอกว่ามันมีข้อจำกัดเลยมันมีต่างตันเนาะ
ซึ่ง
แต่นี่ดีว่าครับ
โอ้อันนี้มันเอ๊ะ เรียนไหมพอพิมพ์ภาคใต้โฟกัสเนี่ย โฟกัสภาคใต้เนี่ยไปเจอบุคคลเนาะ ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายเนาะ
อืม
ไปเจอบุคคลประสานจุดไฟ
อืม
นี่คือผู้บริหารของโฟกัส แต่ว่าใช้พอพิมพ์โฟกัสภาคใต้เนี่ย มันต้องเจอโฟกัสภาคใต้ของหนังสือพิมพ์ที่สามารถที่
เอาเลยแต่พิมพ์โฟกัสไปเจอผมอ่ะ
มันชื่อนี่มันเป็นสำนักข่าวไงนี่
นี่ หรือว่าใจเฉยเลยปัจจุบัน
สำนักข่าวโฟกัส
เคยพิมพ์สำนักข่าว
มัน ลิงก์กับบริษัทผมที่พี่ร้าน ใส่เข้าไปใน
เนี่ยและเป็นคนทำเลยสำนักข่าวตอนนี้
โฟกัส
สำนักข่าวโฟกัส
อิสระสำนักข่าว
ไม่ขึ้นนะสำนักข่าวโฟกัส
ติดต่อไปไม่ได้เลย
พิมพ์คำว่าสำนักข่าวยังไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่นั่นที่นะ
อืม
เดี๋ยวนะ
บอกว่า
เอาและ
ที่ว่า มัน
คือค
ว่าไม่เจอ
เรื่อง
ำ search เนาะ
คล้ายๆกับว่ารวม ตัว
อืม
โซเชียลทั้งหมดมาจัดการเองในตัวเดียวคือแอปนั้น
หมายถึงว่าครูใหญ่ search ใน Facebook
ครับ
search ใน Facebook ว่า หนังสือพิมพ์โฟกัสขึ้นผมมาปะนั้นเหรอ
อ๋อยูทูบผมไม่มีปัญหาเลยก่อน
ใช่
อ๋อ
ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยโฟกัส
ผมก็ทำอยู่กันอยู่
ชื่อคุณประสานถูกใจ
ตอน
อ๋อนั่นเหรอ
แต่ว่าติดอยู่ตรงนั้น
ครับ
ในนั้นยังเป็นประธานทุกท่านยังไม่เป็นผัวเสียทีนะ
เอาโฟกัสตัวที่
<laughs>
สำนักข่าวโฟกัสแต่ถามตามตัว
ใช่ไหม ถึงเคยไปพิมพ์มาน้องเวลาก็เนี้ยก็ต้องพิมพ์โฟกัสภาษาไทยภาษาอังกฤษตามนั้นแหละ เดี๋ยวนี้การหาคือโฟกัส
มันอยู่
สงขลาโฟกัสภาคใต้โฟกัส
อืมคำว่าโฟกัส
อ๋อต้องเป็นพยางค์ที่ว่าคนชิน
จินที่สุด
อืม
คนจะจำ
โอเค
ต้องใช้ keyword เดี๋ยวนี้ต้อง
คำว่าโฟกัส keyword
พอภาษาโฟกัสภาคใต้
keyword ที่สำคัญ
โฟกัส ภาคใต้ ปรากฏว่าไปตัวกว่าหน้าเพจที่เป็นสถานที่น้องคืออะไร
ที่เช็คอิน
นี่ไม่รู้ที่ไหน ที่จะยินถูก ไม่พบที่เห็นไหม
เพราะว่าใครก็ได้มาเช็คอินตรงนี้
อ้าว
ตั้งปักหมุดตรงไหนก็ได้
ครับน้องแลไหม search กับมาครูใหญ่ ปรับครูใหญ่จะเป็นบุคคลหรือเป็นเพศ
อืม
search กับมาโรงเรียนไทยคอม ปรับโรงเรียนมาเลยโรงเรียนเรียนรู้คอมพิวเตอร์ไทยคอม
อืม อืม
มีการสร้างชื่อก็เรียกว่าเทคนิคการตั้งค่า search แต่โฟกัสวันนี้ไอ้ห้าเนี่ยยังไม่พบที่เอาไปห้าใน YouTube พิมพ์ว่าครูใหญ่ออนไลน์ ครูใหญ่ออนไลน์ปั๊บครูใหญ่ไทยคอมครูใหญ่ออนไลน์
อืม
พบแต่เรื่องเครื่องผีเนี่ย
ขึ้นมาเยอะเลย
เลขของผีที่กำลังเผยแพร่ก็กดตรงนี้เลยมั้งปั๊บ ปั๊บ นี่กำลังเผยแพร่
อืม
ออกมาเลยเป็นไง นะ อะไรพี่อยู่ ปั๊บ นี่กำลังเผยแพร่กดปุ๊บ กำลังเผยแพร่มา ครับหรือพิมพ์คำว่า ครูใหญ่ไทยคอมครูใหญ่ไทยคอม
อืม
ปั๊บ ใครจะขึ้นนะ นี่ซอสนี่คือการตั้งชื่อเป็นสารระบบมา
อืม
เราเป็นครูสอนคอมเราเนี้ย มีรายการที่พี่ทำตอนเปิดโรงเรียน
เราพิมพ์คำว่าโฟกัสใน YouTube เนี่ยไม่เห็นเราเลยแต่น่เรายังไม่มีที่
โฟกัส เห็นไหมโฟกัสกลายเป็นจีละคุณ
อะไร ไม่รู้อะไรขึ้นมาเยอะแยะมั้ง
โฟกัส โฟกัสหนังสือพิมพ์ มันนึกถึงคุณไหมพี่มันลองโฟกัส
อืม คนไม่พิมพ์แล้วคนพิมพ์แต่คำว่าโฟกัสนี่จริง
โฟกัส หรือพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้ โฟซี เอาอย่างอื่นเอาโฟกัสสงขลา โอเค ก็ยังไม่พบ ไปพบอย่างอื่นแคมเมล่า แสดงว่าซอสเราไม่มี
อืม
คือไอ้ซอสก็คือผลงานของเรางานของเราแท้จริงไม่มีที่จะ search คำว่าโฟกัสเจอ
อืม
เอาภาษาไทย
พูดง่ายๆ
โฟกัส
โพสต์แล้วก็ต้องแท็กไปเจอ
ถ้า ตัวกองน้องใช่ มามั่งแล้วห้องข่าวโฟกัส คือพี่ท่านแต่คนเข้ามาติดปีที่หนึ่งคือตั้งชื่อที่นี่สำนักงานข่าวนี่มีชงก็มีอยู่นี่ครบแล้ว
อืม อ่า
สำนักงานข่าวโฟกัส
อ่า ห้องข้าวมันถ้าไม่ทำวิทยุเลย
แต่ไปตั้งชื่อภาคใต้โฟกัสโฟกัสภาคใต้
อืม
ตกลงอ๋ออันนี้คือสีใจนะ
อืมเนี่ยที่คุยกับแลนเราต้องกรุ๊ปหมายเลือดถือเดียว
ครับแล้วก็เน้นชื่อนั้นเป็น
อืม
ในสำนักงานข่าวโฟกัสไปเอาไว้ได้ของเพื่อนเป็น
เนี่ยมัน ที่เจอบอดี้สแลมที่ และทำ ใน YouTube
ใช่ไหม
เดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอมาลง
อืม
ใครทำนี้กันนี้
อืม
เป็นรายการ
และเนี่ยและทำแบบนี้
โอเคครับกดติดตามกดติดตามนะปึ๊บ
อืม
สงขลาทูเดย์
เนี่ยวะ
นี่ตรงนี้ทำชื่อลิงก์ไปหน้าเพจไหม
ดันดันในนี้วะ อืม
มันค่ายง่ายอยู่ใช่
อืมอืม
ทุกคนมี YouTube แล้วก็ แล้วสามารถคือพี่สังเกตนะ เข้าไปที่ YouTube นะ
อืม
กดตรงนี้ครับกลับไปที่หน้าหนังสือพิมพ์ได้ นี่นะดูนะ ลองตั้งลิงก์ถูกไหม
อืม
ลิงก์นี้ถูกใช่ไหม ถ้าผิดก็คือไม่ออกแล้วน้องหน้าเพจก็ผิดแล้ว
เพราะว่าตัวอันเดิมมันโตตรงกลางทีวี
มันก็จะลิงก์เข้าไปในเว็บของนั้นเลย
ปัจจุบันไหม
ครับผมปัจจุบัน
ปัจจุบันนะโอเค ครับ เห็นไหมพี่จันมันลิงก์ไปมันกลับไปกลับมาได้พี่จัน
อืมอืมใช่
นี่คือยุคของการใช้สื่อไอทีปัจจุบันมันเชื่อมไปเชื่อมมานี่น้อง
นั่นนะ คือฉายมันต้องดันกันหมด
ครับ
ถูกตัว
แต่ก่อนนี้ควันดินชัดในหน้า Facebook โอเคเลขของ ASTV ASTV ภาคใต้ ที่เป็นทำข้าวประเภทรูปเนี่ยเห็นไหม
อืม
ได้ มีอาเซนว่าเอาคนก่อนมีลานว่าแล้วไปไหนแล้ว ตกโจมตีแล้วมั้ง
อืม
เห็นไหมเขายังทำ
กล้องข้าวสดจากนู้นล้นเหลืออันดับสามในหนึ่งอาทิตย์นึงไม่รู้ปันหรือ
จริง
จากอันดับหนึ่ง เรื่องก็แรกกันที่ประชุมที่กรุงเทพเลยว่าชื่อผมมึงรับมา
เอ๊ะนี่พี่ แสดงว่า ปกติเดิมอยู่ก็มีลานว่า
อ๋อแมเนเจอร์ทุกเชื่อนขึ้นทุกเชื่อนถึงเป็นอันดับสามแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้อันดับหนึ่งกลายเป็นไทยรัฐ
โอ้โอ้โอ้
วันก็คือข้าวซอสนั้นมาตีแมเนเจอร์
ครับ
เป็น จากอันแมเนเจอร์อันดับหนึ่งตีข้าวซอสตีตอนนี้ไทยรัฐขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับ
เฮ้ยแต่แปลกใจปกติมันล้านว่าแล้วเรื่อง500 800,000ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
คือความหมายเขาคือเขาโพสต์หนึ่งโพสต์มีคนรับรู้ข้อมูลเขา500,000 คน
อืม
แสดงว่าเป็นแหล่งที่ แรงนะถูกไหมล่ะ
ตอนนี้ที่กรุงเทพเขาพูดเรื่องนี้กันมาก
ครับ
ว่าคือสถานการณ์พลิก
แต่สังเกตไหมเห็นไหมก็ยังทำตัวสั้นๆอะไรเห็นไหม
คลิป
ใช่
นี้สำคัญมาก
เห็นไหม นี่คือแปลกใจ
คือ เป็นปรากฏการณ์ตอนนี้เหลืองสู้กัน กล้อง ไอเรตติ้งนี่
ครับ
ที่กรุงเทพนี่
แล้วก็ออนโอ เอทีวีออนไลน์นี่มันแรงมากถูกไหมล่ะ
ครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมายาวนาน
ครับ เห็นป่ะไหม
ถ้าว่าไปคุยกับอาจารย์เนี่ยมันดูเป็นโปรเจกต์ใหญ่นี่ ไม่รู้คุยเพื่อเพราะว่าโปรเจกต์ ผมทำกันสามคนเลย
ทำไมเลยเปิดมันอยู่ที่ไหน
เนี่ยอยู่ที่เดียวหมดเลยสามคนเนี่ยเหมือนสองคนหนึ่งไม่มา
เขามาสามคน อืม
เยอะ
ผมพามาคนเดียวก่อน
นี่พอเข้าใจได้ไหมแต่
เขาผมเข้าใจ
ถึงไปใต้ตอดไปคุยกับเพื่อน
เออไปนั่งแลกกันว่าจับจุดกันที่ว่า ถ้า search ใน Google ก็ได้ว่าแอปเสริม Facebook คือทำสร้างแอปเสริม Facebook คือมันจะมีวิธีการพูดรู้วิชาคอมทุกมาทางนี้แล้วทุกไปหาน้อง
Google
คือนึกว่า
Google ก็ลุย
คุณครูใหญ่เขาเรียนเอาเองเนาะ
พอเข้าใจนะ
เข้าใจ
คือไปเลยว่าแอปไหนที่มันจะมาสำเร็จรูปที่สร้างแบบเพื่อจะมาเสริมในการเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อชี้มันที่ช่องเราให้มากที่สุด
อ่า
แล้วก็สุดท้ายกันเห็นไหมครับคือเราต้องเล่นแนวคนอื่นหน่อย
อืม
วันนี้ ตัวนี้มันไปแรงถูกไหม ตัวมันตัวเอาตัวไหนปีซ่านว่าไทยรัฐใช่ไหม
ไทยรัฐครับ
ไทยรัฐใช่ไทยรัฐ
ก็คิดว่าเรื่องนี้คุยกับอาจารย์ไปแล้วแต่ว่าทำคน
ไทยรัฐทีวี
ทำหลายอย่างเพราะว่า
โอ้
ไทยรัฐออนไลน์
หนึ่งคือคนสร้างเพจ แล้วก็สองคือคนที่ว่าสร้างนะ เว็บตรงนั้นขึ้นเพื่อที่จะให้มันลิงก์แล้วก็สามคน
3 ล้านวะ
อีกคนหนึ่งสร้างทำ
อืม
YouTube
น้องไทยรัฐใช้ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เอามันมารวมกันเป็นโปรเจกต์เดียว
อืม
นี่
คนผลิต
น้องเบ้า
ครับ
แต่ใช้ภาษาอังกฤษนะ
ไทยรัฐ ใช้ภาษาอังกฤษสั้นๆ3 ล้านวะ
อืม
อิทธิพลจริงมัน
ครับเนี่ยมันเพิ่งแรงกันอาทิตย์ที่แล้วที่กรุงเทพนี่ ผมไปประชุมมา เบอร์หนึ่งตอนนี้
มันมีครบเลยไทยรัฐทั้งคลิปทั้ง
อืม อืม
ไอ้
โอ้ผมใจตอดบอลหลามันมาทุกที่ทุกทาง
หนังสือพิมพ์
เออมันเซ็นสัญญาได้ถอดบอลของเขามันหมด
บอลเราไม่
ของ PPTV นั่นอย่างเดียว
หมายบอลไทย
อ๋อบนไทย
พีพีทีวีเอ็นของช่องเจ็ด
PPTV ก็ทำเด็ก
ครับครับ
เห็นได้ลิขสิทธิ์ไทยบอลพรีเมียร์26นัดก็
ครับเมื่อ
อันถูกแบ่งมาจากไอ้ซีไอ้
ไอ
CCS
CTS
CTS เขาโก้กัน
ก็เริ่มแบ่งกันแล้วพี่นี่ก็มั้ง
อ่าอ่า
ตอนนี้ต้องแบ่งเผื่ออยู่
อืม
ต้องรวมเผื่ออยู่เผื่อแบ่งเผื่อ
ผมมีช่อง YouTube อยู่เป็นของตัวเองกัน แต่ว่าตอนนี้ถูก มันถูกแกล้ง
อืม
ผมเคยได้วิวหนึ่ง80,000เรือ
อ่า
ซึ่งถูกแกล้ง report
อะไร
ไอ้ลิขสิทธิ์นั่นเลย
สุดเลย
ลิขสิทธิ์มันว่าเพลงว่าแท็กที่ว่าเราเคยโพสต์แล้วมันไปซ้ำกับคนนี้มันแข้งในโฆษณานี่แหละโฆษณาของ YouTube
อ่า แต่ว่า ไอ้นี่เป็นคนในลักษณะที่ว่ามันก็อิจฉามันก็พอวิวเราเยอะปั๊บนี่เขาจะ report
ว่าเราเป็นสแปมเราเป็นก่อกวน
ว่าเราเป็น ใช่เพื่อที่จะเอา YouTube เพื่อที่เอาคลิปตรงนั้นไปเป็นของเขาเอง
ก็เป็นไปได้พี่ก็มองว่าเนี่ยสังคมนี้นึกว่าพี่ก็แต่มันเรื่องธรรมดาไม่ว่าสังคมจริงหรือสังคมออนไลน์มันอยู่ที่เทคนิคการได้ทำ
นั่นแหละ
ตอนนั้นของ กาคุยายคิดดูว่า manager ถึงนึงมาตลอดอยู่ๆข้าวสดใช้เวลา2 อาทิตย์ตี แค่ข้าวสดอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวไทยรัฐตีข้าวสดลดเลย
เอาส่วนเนี้ย
เออ
300,000ว่า300,000ว่า
พวกนี้ใช้ไอ้นู่นได้ใช่ไหมคุณนี่ไวรัสในการ ให้กดไลค์
ไม่ควร น้องถ้าเราใช้กุศโลบายในทางลบมันอยู่ได้ไม่นาน
ใช่
เข้าใจไหมกุศโลบายในทางลบ
ใช่ใช่
คือไปเอาพี่นะไปเอาหูเจ็ดหัวเรากดดูนะแล้ว
อืม
คือพี่เข้าใจพี่เลยเป็นแต่ถ้าว่าเราไม่ได้
อืม
เราไม่ได้เช็คถ้าลูกค้าว่าเรตติ้งที่แท้จริงของเราคือ
คุณภาพ เรตติ้งที่แท้จริง ถูกต้องครับ
อืม
น้องก็แค่ได้ไปคนว่าคนไล่หมาก แต่หมากไม่มีคุณภาพ
อืม
เราอยากได้หมากใช้แต่ว่าเราอยากได้หมากที่มีคุณภาพเนาะ แปลว่าที่เขาติดตามเราจริงไม่ใช่ว่ามั่วไปติดตามจาก เอาปลาหมายกดไล่อยู่ไม่ใช่ เอาปลาเนี่ยมีเทคนิคทำแบบ
อืม
ขี้โกงกัน
อ่า
จำเลย
เอาถูกไหม
กดทีเดียวไล่เยอะ
วันนี้ที่เราอยู่กันไม่ได้เพราะอะไรเราไม่ยอมรับความจริง
อืม อืม
เราไม่ได้ทำความจริงเราไม่ทำบัญชีจริงเราโกงกันเพียนี้ประเทศเรา
ใช่
ข้อมูลก็จะจริงวันนี้ต้องยอมรับเลยถ้าคนมา5,000คนคือ5,000คนจริง
อืม
วันนี้ผมบอกอะไรเนี่ย ออฟฟิศ ไลน์ออฟฟิศกล้อง 92.5 300คน300คนจริง
อืม อืมอืมอืม
ที่ติดตามเราฟังเราจริง
อืม
5,000คนที่หน้า Facebook ที่มาเล่นกิจกรรมอยู่
อืม
92.5นี่มีกิจกรรมเล่นพี่
อืม
92.5เนี่ย ผมมีกิจกรรมให้คนไปช่วยแชร์นี่มั้ย
อืม อืม
ถึง บอยไม่อยู่ เนี่ยมีจับรางวัลมีนู่นนี่เดี๋ยวพี่อะไรเนี่ย มีได้รางวัลมาแล้วมารับรางวัลมีได้บัตรตัวนั่งมีอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
อ๋อนี่เป็นกล้องคุยเองเลยครับอันนี้
กับร่วมอยู่นะ
อ๋อ
แต่นี่กล้องปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปีให้ก็บริหารไง
อื
แต่ว่าพี่คิดให้ว่าต้องประจงประสานเทคนิคพี่
อืม
สมมติว่าเขา ทายคำถาม เพื่อจะแจกรางวัลเพื่อจะได้รับรางวัลเลยนะเดี๋ยวนี่บัตร นี่ตอนวันนั้นบัตรนี่อย่างน้อย
พยายามดึงเรตติ้งเลยนะ
อ้าวทุก
อืม
ดึงเรตติ้งใน
มันต้องมีอีเวนต์ก็เรียกกิจกรรม
ให้คนมา
ให้คนเข้ามาซึ่ง เขาไล่ทางเช่นว่านั่นกิจกรรมหน้าเพจตัวเอง ให้คนมาทุกใจทุกแช่นี่
อืม
แค่ผีสร้างกับไอ้นี่ร้อยกว่าบาทเองโบลิ่ง
อืม
ได้ไหมนี่ ทำกิจกรรมให้ถ่ายคำถามว่าโบลิ่งนี่ไปว่านู้นไปเนี่ย ราคาแต่ละคนหนึ่ง70
อืม
บาทก็2 80 บาท
อืม
ให้เพื่อให้คนมาปฏิสัมพันธ์กัน
นี่80 80ถ่ายช่วยเจ้350แต่ครั้ง
อืม อืม
ถ้าหน้าเพจเข้าวันเนี้ยถูกใจเพจนี้ข่าวนี้หน้าโฟกัสฉบับใด ตอบ1 2เราแต้มกันเนี่ย นี่คือจุดที่ผมเอาวิทยุจะเชื่อมกับโฟกัสนี่
อืม
ยัง ผมคุยกับปั๊มเที่ยวเลยเดียวดิเพิ่งมาจากปั๊มเที่ยวเลยเดียว
อืม อืม
ปั๊มเที่ยวเดี๋ยวของคุณยายเดินจะโฆษณาแล้ว ผมบอกว่าถ้าทำบันนี้ได้นะ พื้นที่แอร์คือ on air คือวิทยุเราพื้นที่ paper คือโฟกัส
อืม
ทำเพื่อให้ส่งต่อกันเนาะ
อืม
โฟกัสก็ส่งมาที่เราเราก็ส่งไปที่โฟกัส
อืม
วันนี้ต้องรับสมัครสมาชิก ผ่าน ผมคือหน้าร้านตรงนี้ตอนนี้พอด้นกวางปีนั้นผมคิดอะไรได้มากเลย
อืม
ผมต้องเก็บ
วันนี้ต้นฟางกันเยอะนี่นะทำไมสู้กันมากัน
ครับ ผมมีรับหมดเลยผมมีรับสมาชิกไอเคเบิลผมมีรับสมาชิกโฟกัสเนี่ย
อืม
สมาชิกโฟกัสสมัครได้ที่นี่
ผมต้องบอกคุยให้นี่นาลานสุดยอดเลย คุยให้ไม่ต้องย้ายไปไหนเลย
ตัวชาวบ้านไม่ตัวทันยาย ทำตัวดีๆทำตัว
พอทำเลนี้มันสุดๆแล้วตอนนี้
อยู่มา17 ปีแล้วนี่
นั่นนั่นนั่น
ตึงเดียวถ้าเฝ้าวิทยุผมย้ายไปอยู่ตึกกล้อง คือที่ไปอยู่ในวัดเลยความวุ่นวายมันมี เดี๋ยวคุยกับเฮียจะเริ่มใช้เสร็จแล้ว
อืม
ผมจะเอาไปขึ้นตึกเตฮอลิเดย์
ไม่คิดไม่คัดระเบียบ
พี่
ความสูง
ความสูงไม่เกิน60
อ๋อ
ตึกนี้30พอดีขึ้นไปอีก20ปี50พอ
เขียนมันคน ไอ้ตัวนั้น
โก้กับเนี่ยจะเริ่มใช่
ไม่มีปัญหาเพราะผม
แกเป็นคนโอเคอยู่แล้ว
ไม่
พี่ผมอบรมกับแกมาที่หรอก
เออถูกเข้าใจ
ทางตอบแทนกันต่อได้
ใช่ไม่เขาวินวินอยู่แล้ว
ใช่ไหม
คุยให้ไปอยู่เขาก็ได้ประโยชน์เต็ม
อะไร
เขาก็ได้ คุณกระจายเสียงจากฮอลิเดย์
ๆ
ฮัลโหล
เป็นวงกว้างขึ้น
โอเค มาสักพักแล้ว
แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ตัวเชื่อมเดี๋ยวมาตามมา
โอเคนะน้องพอเห็นภาพนะ โอเคเราไปคิดถึงเดี๋ยวคอยไปหวากันต่อเดี๋ยวลงไปรอเดี๋ยวปีคุยไอ้อีก5 นาที นะ
โอเคสวัสดี
นะแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
ช่วยถือแก้วไปเพราะข้างหลังคนละแก้ว
ส่วนอย่างอื่นที่เชิงปฏิบัติไทยมาเสริม
อ่า อืม
แล้วก็คือเรื่องไอ้ YouTube ได้เนี่ย
เออน้องทื่อเท่าที่ทื่อได้นะไม่ต้องฟื้น
กับเรื่องไอ้ตัวนี้นะ
นะอืม
ก็มาเลยมาถึงว่านัดกับพี่มาเลยว่ามาเสริมกัน
อืม
จากเทคนิค X Speed ลงหรือ
อืม ครับไม่เบื่อได้แล้วแหละเข้าใจไหม
ลงก็เปลี่ยน ไว้นัดกันอีกรอบนึง
เดินดีๆนะอย่าล้น โอเค
เห็นไหมมันหายขึ้นมาพี่ตั้ง
อ่าอ่านั่นแหละ
เดี๋ยวผมหยุดก่อน
ไม่ใช่